ตอนนี้เข้ามาวันละประมาณ สองร้อยเคสละ
พี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวสวนนะครับชาวไร่ นะทุกวันนี้เนี่ย ถือว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้คล่องตัวกว่าแต่ก่อนนะเพราะยุคก่อนเนี่ยพวกเราต้องอาศัยพ่อค้าคนกลางบ้างอาศัยนายทุนแต่ยุคปัจจุบันนี้ เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังนะครับมากๆเลยโดยไม่ต้องพึ่งสื่อกลางไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางแล้ว นะเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆนะครับนั่นก็คือออนไลน์นั่นเอง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ น้ำหอมนะคะ ตัวนี้มาใหม่เลยนะคะขวดสีชมพูเพิ่งแกะเลยตัวนี้หอมมากเดี๋ยวฉีดให้ดู ไม่ได้มันไม่อร่อยเข้าใจไหมคะ ค่อยๆเล็ม ค่อยๆกัดมา
หลายคนทำแล้วประสบความสำเร็จนะแน่นอนครับว่า มันไม่ได้สำเร็จกันทุกคน แต่ผมกำลังบอกว่ามันมีคนที่ทำสำเร็จแล้ว อาบังฮาซัน นะฮะไลฟ์สดขายอาหารทะเลทุกวันนี้ทำรายได้เป็นหลักล้านนะครับ หลักล้านนะต่อเดือน นะแล้วไม่รู้ไม่รู้จะสเกลขึ้นไปเป็น เป็นหลักสิบล้านหรือเปล่านะครับนะ มีหลายๆคนนะครับแม่ค้าขายทุเรียนอันนี้ consult กับตัวเลยนะครับขายทุเรียนเป็นตันๆนะวันหนึ่งเป็นตันๆนะฮะไลฟ์สดขาย นะแม่ค้าขายส้ม นะฮะแม่แม่ค้าขายอาหารทะเลตากแห้งนะครับ จับมือทำนะฮะแล้วทุกวันนี้ไลฟ์สดขายบอกเทคนิคการขายไปด้วย นะคือที่เล่ามาเนี่ยเป็นเคสที่เขาทำแล้วเขา success